สวัสดีครับอยู่กับช่องสุรพล channel นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับเช้าวันอาทิตย์ นะครับ ที่สิบบ่เงินที่เก้า หลังจากฝนตกครับพี่น้องพายุเข้าสองมือนะครับ พายุเข้าสองมือก็ แดดแล้วครับมือนี่ เริ่มออกงานแล้วครับ ห่างหายไปสองมือสามมือนะครับ เริ่มออกงานแล้วครับทีมงาน เอ้ยจัดทรงใหม่ได้ได้ธงพร้อมเด้ นั่น เห็นแต่ธงชาติปิวแวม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 อยู่ น้ำห้องก็มีครับธงชาติอยู่ท้ายรถ อยู่ทางหลัง ครบชุดครับชุดนี้รถขนรถเกี่ยว ครบจบในที่เดียวครับ เพิ่นนี่นอนหน้าตึก นั่นนี่ก็เวลาแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ของเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เริ่มเกี่ยวแต่เด็กบ่ก็บ่ได้ครับบ่ลม เกี่ยวแต่เด็กก็บ่ลมมันหมอกหมอกแห้งครับเขาก็ยังเปียกอยู่ นอนอยู่สองมื้อ สามมื้อโอ้ฝน ฝนหลากหลาบ่เขาเจ้าว่า เพราะว่าฝนหลากหลา เบิ่งกันไปยาวๆครับอยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ พัดนะครับ เจ็ดสิบ จี พัด เบิ่งกันไปยาวๆแหละครับปีนี้ ประจำการคือเก่าครับ ประจำการกับรถเกี่ยวคือเก่าถึงฤดูเกี่ยวข้าวเนาะ ทางหกกระมนกันไปครับทางดีกะ ไปสบายแน่นะครับ หางานก็จะไกลแน่ครับประมาณ สามสี่ กิโล นี่ทางนี้ก็ใหญ่แน่ครับ ไปง่ายแน่ ถึงหน้างานแล้วครับบัด นี่หน้างาน ออกแต่เช้าครับคือสิแล้วแต่เช้าอยู่มื้อนี้ แดด เขาดำครับเขาเจ้าดำเอา เขาเจ้าคือเก่าคือเก่า โอ้ยเจ็บขาครับโอ้ เจ็บขาบ่ทันได้เศร้าอยู่ ขามือ โอ้ยบ่บังขวางตาจะขวางหมดเนาะธงชาติเพิ่นก็ได้ <laughs> ยับถอยไปอีก มาได้อาการไหมครับ ไปเสริมใบตบ เสริมใบตบฟัง ออกมาอีกอันบาน ฟังบ่คายออก ว่าฟังเปียกมันก็อันครับ บัดออกก็ออกอยู่แต่ออกบ่เบิด ปกติมันสิบ่ห้อยห้อยบ่มีเฟียงห้อยดากเด้ ฟางสิบ่ห้อยดากเลยอันนี้ มีอาการ มีอาการฟางคาไว้ จังหวะมันออกก็ออกอยู่ครับ เนี่ยออกแต่มันบ่เบิด เฮ็ดใบตบให้มันเข้าเข้าข้างข้างยึดข้างยึดต่อต่ออันครับ ถ้าบ่มีใบตบมันก็บ่ค้างแหม ความหมายเพิ่น เอ้ยอย่างมันค้างดีบานกลายเป็น อั้นดากเลยบานนี่เริ่มแล้วเริ่มย้อยออกมาแล้ว มันบ่คาย คายบ่เบิด เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ เอาเรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งทุ่ง นี่ปล่อยแล้วอุ้มหนึ่งครับนี่ หนึ่งอุ้มกับอีกครึ่ง หนึ่งอุ้มกับอีกครึ่ง ครึ่งอุ้ม <laughs> เออก็พุ่นแหละเนาะ <laughs> อันนี้มันก็บังเจ้าของบังหน้าเจ้าของเนี่ย เออ ปัดหน้าเจ้าของ แม่นมันต้องเออมันต้องพุ่น <laughs> เออ อุ้มกลัวหุ่นเนาะ ปวดบ่ทันได้ลั่นอยู่ นี่เบิ่งเบิ่งตาอุ้มบ่ทันได้ อยู่นี่ เอาไปขายเด้อ ส่งเขาประกวดเลย ฟังเสียงน่าสิเบิดแล้วครับบัด แล้วเบิดแล้วบ่ <laughs> โอ้มันเกือบสองอุ้มหมดเลยนี่ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพอกันไหมครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ